มาผัดปลาหมึกกันพี่น้องผัดกะเพราปลาหมึกใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะ โอ้ดูพริกแข็งสเน็คตำ แหลก แหลกคักแหลกแน่พี่น้อง <laughs> แหลกคัก ใส่หน่อยเดียวมันจะเผ็ดเล็กน้อยกินได้ กระเทียม มันร้อนก่อน อันนี้เราลวกเราเลยพี่น้องลวกปลาหมึกกับกุ้ง ลวกสะดุ้งสะดุ้ง แต่ตอนเราพับมันจะได้ไม่มีน้ำ มากนะคะ เราไปลวกก่อน จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานเวลาผัดเนี่ย ปรุงรสลงไปจากน้ำตาล ผงชูรสจ้า รสดี ซอสน้ำมันหอย ชาเขียวจ้านี่แซ่บ ใส่เยอะแซ่บเยอะ หอม หอมสุดๆไปเลย นี่เรามีผักถั่วกับแครอทนะจ๊ะ ใส่ไป กุ้งตัวโตนะ กุ้งตัวใหญ่มาก รอให้ผักสุกจ้ะแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราเนาะ ชิมรสตามชอบเลยจ้า ใบกะเพราพี่น้องสดสด แต่มันไม่หอมเหมือนใบกะเพราหน่อยๆตามบ้านเรานะ ใบเขาใหญ่ใหญ่นะ หอมหน่อยๆใบเขาใหญ่มากถึงเด็ดครึ่งเขาได้ เออ เต็มข้าวจ้ะ ใส่จุๆไปเลยใบกะเพรา นี่แหละเขาเรียกผัดกะเพรา รอผักยุบแป๊บ เสร็จแล้วจ้ากะเพราปลาหมึกใส่กุ้ง สีสันน่าอร่อยไหมทุกคน ดูดิ กุ้งตัวโตๆ ราดข้าวสวยจ้า เดี๋ยวจะเจียวไข่ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ้า บ๊ายบาย